สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านหลังเล็ก ที่มีลักษณะใช้ฝาผนังบ้านร่วมกันนะครับ จะเป็นการรีโนเวทบ้านมือสอง ซึ่งเหตุผลที่ผมได้ซื้อบ้านหลังเล็กเนี้ยเพราะว่าอยู่ใกล้ที่ทำงาน แล้วก็ราคาไม่สูงมากนะครับ ขึ้นบ้านใหม่ไปเมื่อวันที่ หก มกราคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมานี้นะครับ เบื้องต้นเมื่อผมทำการซื้อบ้านเสร็จได้ทำการสำรวจตัวบ้านว่ามีส่วนไหนที่ต้องมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ สอง คืองบประมาณที่มีไว้สำหรับการรีโนเวทบ้าน ไปดูกันสำหรับขั้นตอนของการรีโนเวทบ้าน และก็งบที่ใช้ ส่วนแรกคือทางเดิน ด้วยความชอบส่วนตัวที่อยากได้สีขาวนะครับ จึงขัดสีเดิมโดยใช้กระดาษทรายเบอร์สามกับเกียง และใช้กาวยาแนวมาปิดรอยร้าวเพื่อให้พื้นผิวมีความเนียน โดยสีที่เลือกใช้เป็นสี Four Seasons สีขาวมันสำหรับภายใน ก่อนทาสีผมนำเทปกาวมาปิดเป็นแนวก่อนเพื่อให้การทาสีง่ายขึ้น จะได้ไม่เลอะไปเปื้อนในส่วนที่เราไม่ต้องการ
We were riding through the woods with our bikes. We got scared when it got darker at night, 'cause everyone was missing safety lights. So we tried to use a flashlight as a guide. And now I'm standing in an overcrowded train, picturing the times we had as children while the rain is pouring down the windows and the people push their way. I've seen better days, I've seen better days. Take me back to my hometown. Take me back to my loved ones. We were kids, now we're all grown. Back in my hometown. Take me back to my hometown. Back to my loved ones. Back to my hometown. Back in my hometown.
ส่วนที่สองคือห้องรับแขก วิธีการก็จะคล้ายกันกับทางเดิน ลงมือขัดสีเดิมก่อนแล้วจึงนำเทปกาวมาปิดเป็นแนว โดยในส่วนของห้องรับแขกผมจะทาสีขาวแค่เพียงสองฝั่ง อีกฝั่งจะทาสีเขียวเพื่อให้มีการตัดกันของสี โดยใช้สีเบเยอร์สีเขียวเข้มด้านสำหรับภายใน และถอดพัดลมเพดานออกเพราะว่ากลัว แล้วเปลี่ยนมาใส่เป็นโคมไฟสวยงามแทน
Take me back to my hometown, back to my loved ones. Oh.
ส่วนที่สามคือหลังบ้าน เริ่มจากการเก็บกวาดขยะต่างๆออกไปทิ้ง แล้วทำการต่อเติมหลังคาบ้าน เพื่อไม่ให้แสงแดดหรือน้ำฝนลงมาหลังบ้านตรงๆ โดยใช้โครงไม้กับกระเบื้องหลังคาเก่ามาทำ จึงไม่มีค่าใช้จ่ายใดนอกจากพวกน็อตที่ยึดส่วนต่างๆ เมื่อทำหลังคาเสร็จจึงมาก่ออิฐบล็อก เพื่อทำเป็นแนวสำหรับพื้นที่ด้านหลัง แล้วเทพื้นด้านล่างโดยเป็นปูนที่ผสมเอง ต่อด้วยฉาบด้านข้างด้วยปูนฉาบ ส่วนที่สี่คือห้องน้ำ เริ่มด้วยการรื้อฝ้าเพดานที่มีสภาพเสื่อมออก แล้วเปลี่ยนเป็นพลาสวูดแทนเนื่องจากมีความเบามากกว่า ต่อด้วยทำการปิดประตูห้องน้ำอีกฝั่ง ที่ติดกับห้องนอนด้วยอิฐบล็อก แล้วฉาบด้วยปูนฉาบอีกรอบให้มีทางเข้าเฉพาะทางห้องครัว ส่วนที่ห้าคือห้องครัว ในส่วนห้องครัวจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก แค่เปลี่ยนฝ้าเพดานที่เสื่อมเป็นพลาสวูด แล้วจึงติดตั้งหลอดไฟแบบรางยาวเพื่อส่องสว่าง
Back to my hometown.
ส่วนที่หกคือหน้าบ้าน เริ่มจากการเปลี่ยนฝ้าเพดานออกทั้งหมด เป็นพลาสวูดเพื่อให้เหมือนกันเพราะมีบางส่วนเริ่มเสื่อม จะได้ไม่ต้องทำการแก้หลายครั้ง แล้วติดตั้งหลอดไฟแบบรางยาวจำนวนสองหลอด ต่อด้วยการเปลี่ยนรูปแบบของการเปิดปิดประตูใหม่ จากดึงออกเป็นแบบเลื่อนโดยใช้รางลูกเลื่อนสำหรับประตู แต่ในส่วนนี้ผมไม่ได้ถ่ายไว้เนื่องจากในตอนที่พ่อทำเป็นช่วงเวลาของการทำงาน เมื่อเสร็จในเรื่องของการปรับปรุงส่วนต่างๆแล้ว ผมจึงเริ่มเปลี่ยนสีหน้าบ้านฝั่งประตูเป็นสีขาว แล้วเลือกใช้สีเบเยอร์สีเขียวแอปเปิลสำหรับภายนอก มาทาตัดกับสีขาวบริเวณขอบหน้าต่างและขอบประตู เมื่อเสร็จฝั่งประตูหน้าบ้านก็จะมาต่อที่ฝั่งซ้ายขวา โดยขัดสีเดิมก่อนเพื่อให้พื้นผิวมีความเนียนและเสมอกัน และเก็บสายสัญญาณทีวีเข้ามุมให้เรียบร้อย จากนั้นจึงนำเทปกาวมาติดเป็นแนวเพื่อให้เวลาทาสีไม่เลอะ แล้วจึงเริ่มทาสี ซึ่งฝั่งซ้ายขวาผมเลือกทาสีเขียวแอปเปิลเพื่อให้มีความตัดกันของสีหน่อยนึง ส่วนที่เจ็ดคือบริเวณเสาหน้าบ้าน เริ่มด้วยการขูดสีที่ลอกออกด้วยเกียง และขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์สามอีกครั้งเพื่อให้พื้นผิวมีความเรียบเนียน แล้วจึงทาด้วยสีเขียวแอปเปิลเพื่อให้มีความต่อเนื่องมาจากฝาผนังซ้ายขวา แต่เนื่องจากมีพื้นที่แคบเยอะ ผมจึงเลือกใช้แปรงลูกกลิ้งขนาดเล็กเพื่อให้ง่ายต่อการทาสี นั่นก็คือการปรับปรุงบ้านหลังเล็กด้วยงบจำกัดที่ไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ ในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่ายสิ่งของเดี๋ยว ผมจะทำการสรุปให้ในส่วนของท้ายคลิป นะครับ สามารถดูได้เผื่อใครที่กำลังคิดอยากรีโนเวทบ้านแล้วก็มีงบที่ค่อนข้างจำกัดอยู่ประมาณนึงนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ได้นะครับ